ทุกเทศกาล ทุกโอกาส ทั้งทุกข์และสุข หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง ว่าแล้วผมก็ขับรถออกไปเลยครับ หาอะไรเยียวยากันแบบจุกๆกันเลย บอกเลย น้ำจิ้มร้านนี้เด็ดดวงจริง กินไรกาญจน์วันนี้ ผมจะพาไปกิน หมากระทู้ เอ้ย หมูกระทะชัยยาสาขาสองกันครับ ร้านหมูกระทะชัยยา อยู่ก่อนถึงสี่แยกทางรถไฟ ถ้าเดินทางจากตัวเมืองกาญจนบุรี ร้านจะตั้งอยู่ขวามือ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่ บรรยากาศเย็นสบาย สามารถสังเกตร้านได้จากป้ายที่มีรูปลุงหนวด นั่งกินหมูกระทะอยู่คนเดียวนี่แหละครับ <laughs> ไปดูบรรยากาศรอบๆร้าน และเมนูของทางร้านกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง ไปกันเลย วันนี้ผมสั่งชุดจุกๆ ชุดใหญ่ไปเลยสิครับ อดใจไม่ไหวแล้ว เริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่น เราก็เริ่มเทน้ำซุป พอเทลงไป น้ำซุปของทางร้านหอมมากเลยครับ ตามด้วยมันหมู หมูจะได้ไม่ติดกระทะ แต่จะติดใจแทนนะครับ บอกเลย <laughs> ส่วนเรื่องราคา เหมาะสมมากเลยครับ มาทานคนเดียว มาทานกับกลุ่มเพื่อน หรือจะมาทานกับคนรู้ใจ เหมาะมากเลยครับ ทางร้านจะขายเป็นชุด ชุดเล็ก ชุดกลาง ชุดใหญ่ หรือจะสั่งแยกเป็นจานๆก็ได้นะครับ ทีเด็ดอีกอย่างของทางร้าน ที่ผมกินและชอบเลยนะครับ ก็คือน้ำจิ้มรสเด็ด เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่มีความกลมกล่อม หอมกระเทียมและงาขาว หมูของทางร้านจะหมักด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน บอกเลยว่านุ่มมากครับ ว่าแล้วก็ลุยกันต่อเลยครับ หมูสามชั้นย่างให้กรอบๆ ลองฟังเสียงดูสิครับ มันคือเสียงที่เพราะมากนะครับ พอได้ที่แล้วจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้าน บอกได้เลยว่า อืม เข้ากันมากครับ อีกอย่างนะครับ ถ้ามาร้านนี้ทุกๆวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า ทางร้านจะมีโปรโมชั่นกินแบบจุกๆคุ้มๆกันไปเลย ก็คือซื้อสองฟรีหนึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆ และยังมีบัตรสะสมแต้ม สะสมครบ ห้า ชุด ฟรี หนึ่ง ชุดเล็ก ให้ลูกค้าสะสมกันด้วยนะครับ กินไรกาญจน์ กินชัยยาหมูกระทะสาขาสองกันครับ ขอบคุณครับ